รับแม่พระธรณีพระเจ้ารอถาด 15 ชั้นดินไตรภูมิพระร่วงเจ้า ขอแม่พระธรณีจงเป็นสักขีพยานแม่จ๋า แม่พระธรณีตื่นแล้วหรือยังแม่ตื่นแล้วลูกแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยังแม่อยู่แล้วลูกสังขาตังโรกะวิทู น้อมทูลเชิญ14กรุงบาดาลอันมีเสด็จปู่ผู้ชงนาคานคราช เสด็จปู่อนันตนาคราชเสด็จปู่มุจรินนาคานคราชเสด็จปู่ศรีสุโธแม่ย่าประทุมมานาคานคราชเสด็จปู่ยศมันนาคานคราชเสด็จปู่องค์ดำคำแสนสิริจันทรานาคราชเสด็จปู่องค์ดำคำแสนสิริจันทรานาคราชเสด็จปู่ภัคระเกศแก้วนาคานคราช เสด็จปู่ยศมันเสด็จปู่ศรีสุวรรณนาคาวิสุทธิเทวานาคานาโค ขอน้อมทูลอัญเชิญเสด็จปู่อือลือเชิญยุรญาติมาประสิทธิทั้งสี่ตระกูลขออัญเชิญบารมีแห่งท้าววิรูปักษ์ผู้เป็นใหญ่ เปิดวังเวียงคลังนาเปิดสมบัติเบิกบุญที่ลูกปู่ลูกข้าได้ตั้งจิตอธิษฐานด้วยความศรัทธาต่อบรมศาสตราจารย์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีความศรัทธาต่อพระอาจารย์ท่านสมภารและวัดบึงยาวและพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปด้วยบุญด้วยบารมีจงเป็นพลวะปัจจัยให้นำส่งดวงจิตลูกปู่ลูกข้าเข้าสู่ซึ่งนิพพานอนาคตการเบื้องหน้าหากยังไม่ถึงกาลเวลาซึ่งบุญบารมีไม่สมควรแล้วชาตินี้กับนี้ขอให้อยู่ดีกินดีอย่าได้ต่ำฝ่าคนอย่าได้จนฝ่าใครทำการใดๆขอให้มีเทพรักษามีเทวดารักษามีครูบาอาจารย์คุ้มครองมีองค์พระบรมศาสดาเป็นที่พึ่งเป็นสรณะนการบดี พุทธังสารนังคาชา ธัมมังสารนังคาชา สังฆัง สารนัง คาชา ภริตวานเมตังสเมตาประทันตา อวิคิตาจิตาปริตังพนันตุ สาธุสรัชังสเสนังสพันธุง นาริทังปริตายุภาโวสทาราคาตัวติ ภริตวานเมตังสเมตาพระทันตา อวิคิตาจิตาปริตังพนันตุ สักขีกาเมจรูเป คิริสิขรตเต จันตาริเควิมาเน ที่เประเทจคาเม ตารุวนาคหาเน เคหวัตุมิเกเต ภุมาจยันโต เทวาชลา ทะละวิสเม ยะขคันทพนาคา ติทันตาสันติเจยัง มุนินะละวะจนังสาธวุเมสุนันตุ ธรรมสวนาการโรอายาพระทันตา ธรรมสวนาการโรอายาพระทันตา ธรรมสวนาการโร อายาพระทัน ตา ด้วยบทขัตติยบารมีแห่งสัจเจ ด้วยบทชุมนุมเทพยดาเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าพราหมณ์สุขินันบุญทาศรีนริศจะขอประกาศแด่เทพยดาท้าวอินทราพรหมยมยักษ์จตุโรกบาลมันไทยได้โปรดเสด็จยุรยาตประทับเทียบพระบายศรีสาธุการ โอมระภูมิธรณีภูมิภารีตันเปยะสหปาริวารายะอิสทายะอาคัจฉโตปริปุชันตุนะมามิสิราสาเขปัฏฐจมารปทันติสะเมตตานคราเจนยถาปิสโคปุริมัสมิงทตารโถจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขตุอโรคเยนะสุเขนะจะอัคเนยสมิงคันทโพจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขตุอโรคเยนะสุเขนะจะทักษิณสมิเวรุโกจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขตุอโรคเยนะสุเขนะจะ ทักษิณสมิงวิรุณโกจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขตุอโรคเยนะสุเขนะจะหรตัสมิงเทวาจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขตุอโรคเยนะสุเขนะจะปัจฉิเมนะวิรูปโขจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขตุอโรคเยนะสุเขนะจะพายัพยสมิงนาโคจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขตุอโรคเยนะสุเขนะจะอุตรสมิงกุเวโรจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขตุอโรคเยนะสุเขนะจะอีสานยสมิยะขาจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขตุอโรคเยนะสุเขนะจะอากาสัทธาจะภูมันถาเทวานาคามหิทิกาเตปิตุมเห อนุรักขตุอโรคเยนะสุเขนะจะสูปพยัญชนะสัมปันนังปาริปุชตุโอมนะโม พุทธรัตนังสารนังคาชา มิ โอมนะโมธัมมรัตนังสารนังคาชา โอมนะโมสังฆรัตนังสารนังคาชา อุปริมาสามิทาตารัโท จะมหาราชาจันโทจาสุริโยจาอินโทจาพรหมโนจาเสยติทังอิโตจาสุรโคจะเทวาเสโทจาเทวปุญญโกจาเอเต จตารโรเทวามหาเทวา พุทธปัสสนาธรรมปัสสนาสังฆปัสสนาพุทธคารวตา เอหิสมาคาตวาปริปุญชันโตหิโตจาสุรโคจาเทวาเสโทจาเทวปุญญโกจาเอเตจตารโรเทวามหาเทวาพรหมนังวาอินทนังวาเทธนังวาติทังวาติทังนังวาติสินังวาสยานังวารติงวาทิวังวาสัพทาตังรักขตุมหาเทวาติ โอมนมัสสาอธิปติงข้าแต่พระศรีเตจิตพิสิทธิสุตรัตนาธิคุณอดุลพระยาเทพมหิทธิมเหสวราธิบดีบรมรเมศวรสุรสัพพวรสริดำรงศักดิ์ในเอกอัครวชิรหัตวัชริติสุทัศน์ทิพยเทวราชและมรนิวาสรักษบดาพิธีเลิกในภูมิโลกนี้ปารบดีข้าพระพุทธเจ้าจะกระทำพิธีกรรมนาสวดมนต์พระคาถาเจริญนะมนต์พระคาถาในการพิธีประกอบเบิกพระเนตรมหาจตุโลกบาลทั้งสี่และแม่พระธรณีตามคติประเพณีบรรพีสายจารีโบราณขอเดชเดชานุภาพอภินิหารสัพพะอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์จงประสาทและประสิทธิ์กิจพิธีเบิกพระเนตรมหาราชจตุโลกบาลทั้งสี่กิจพิธีเบิกพระเนตรแห่งแม่พระธรณีตามในอิสรยานุภาพขอองค์บรมศาสดาพระอิศวรเจ้าพระนารายณ์เจ้าพระพรหมเจ้ามหาราชจตุโลกบาลทั้งสี่และเทพเทวาทั้งหลายที่ได้เสด็จลงมาจงมาประสิทธิประสาทพรให้ลูกปู่ลูกตาหลวงพ่อรุ่งและพระลำดับเกจิอาจารย์และเถระนาจงประสบความสำเร็จในพิธีนาบวงสรวงเบิกพระเนตรในการครั้งนี้เถิด พิธีสงฆ์ต่อเลยครับ ขอกราบเรียนเชิญลูกปู่ลูกต้าจะทำการจุดเทียนจุดธูปนะบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่ด้านหน้าพระภิกษุสงฆ์ตามลำดับครับ
น้ำลื่นนะบอกก่อนนะ